สบายดี มา มื้อนี้เอาอีกก่อน <laughs> ยังบ่ส่วง เอาจักหน่วยเฮ้ย
เอาครึ่งหนึ่งซะมื้อนี้
ครึ่งหนึ่งเนาะ เมื่อวานนี้เบิดส่ำนี่แหละพี่น้อง เบิดนี่แหละ มื้อนี้เอาครึ่งหนึ่งพอ มื้อนี้สิตำซั่วหมากแตง ตำหมากแตงกินกับข้าวปุ้น เอาคักๆ โลดมื้อนี้ สบายดี มา
สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง แม่น้องจูเลอร์พาแซบมาอีกแล้วจ้า มาพ้อกันอีกแล้ว เพราะว่าหยัง หิวข้าวก็ต้องคึดฮอดเพิ่นค่ะ <laughs> บรึ้นบรึ้น มอเตอร์ไซค์มาโลด
มา ลงมือเลย
ลงมือเลยเด้อจ้า ออแออ่อนอัวขัวดาก
หิวหลาย
ตำบักแตงจ้ะ ตำบักแตง ฝนสิตกลัดละจ้า สิได้เปลี่ยนย้ายหม่องซะบ่ ตำบักแตงยั่วยั่ว
ข้าวปุ้นเด้อเฮ้ย
ข้าวปุ้นอีก 1 กิโล กิโลหนึ่งเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ
ไปละ
พี่น้องเอ้ย เอาชิงเอ้ย ก่อนฝนสิตกห้ำเฮา
เอาเฮ้ย
โชคหมานเด้อ
จะซุ่มกินเย็น เนี่ยมีแฮง
มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน
มันบ่แม่นเหล้าแม่นเบียร์นี่
น้ำผลไม้จ้ะ
น้ำผลไม้ น้ำองุ่น
เฮาสิเฮ็ดจั่งใด๋คือกับฝนเฮา
เดี๋ยวจะปะเฮาแล้วก่อน คันฮ่มใหญ่เฮาก็มีอยู่ ตกปกๆ ใส่
มาเด้อ มากินนำกันเด้อ
อันนั้นก็ได้เฮ้ย หยุดนะ สิ
เอาบ่
สิเอาอันนั้นมาตก หยุดนะ ไว้ใจเพิ่น
บ่ไว้ใจทาง ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะ มันหยังกะซ่าง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เมืองไทยเมืองนอก
มามามา
อิตาลี เยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์
โซยเลยเฮ้ย
กินส้ม มากินแบบนี้จ้ะ มากินคือผู้สาวส่ำน้อยอะ
ผู้สาว 14 15 เนาะ กินส้ม แซ่บ
มาเด้อพี่มาร์ติน
สุผู้สุคน แซ่บอีหลีกันเด้อ
แซ่บเนาะ
แซ่บแน่นอน ผักเอา มัง
แซ่บพี่น้องค่ะ มาเด้อ คิดฮอดกันจ้ะ เกือบบ่ได้มาแล้วละมื้อนี้ก็ได้
ตัดผมให้ลูกบอก
ตัดผมให้ไอจุน
แน่นอนนะเจ้า
โอ้ย ผมใส่ยากพี่น้องเอ้ย ข่อยละอุกอัง อันนี้แหละค่ะว่าผัวดีเป็นศรีแก่ตัว บอกให้โทรไปอันนั้นสั่งซั่นดอก อาทิตย์หน้าว่าซั่น ป๊าด อาทิตย์หน้ามันละฮ้อนนะ ผมลูกข่อยก็ยาว ต้องสิไปถ่ายรูปเฮ็ดพาสปอร์ตหั้นนะ
อุ้ย เขาสิถ่ายเอาซ้ำมาติ
จัดการเลย ถ่ายเองเลย เฮ็ดเองเลยพี่น้องเลย
ลงคลิปให้เพิ่นเบิ่งก่อน
บ่มีอีหยังที่คนจะเฮ็ดบ่ได้หรอกเนาะ บ่เกินความสามารถของเจ้าของเนาะ
แม่น ขนาดลูกชายน้อยข้อยก็ยังตัดเอา
เว้าก็เว้ามันก็กลายเป็นอดีตมาแล้วเนาะ อันขับรถเป็นนี่ก็ย้อนผัวบ่เป็นตาสิแตกพี่น้องเอ้ย ผัวเก่า เว้าถึงขาตั๊กแตน สิเว้านิทานให้ฟัง
ความใส่นี่คัก
เว้านิทาน สมัยตั้งแต่อันผัวเก่า ขับรถบ่ทันได้เป็น พ่อปู่กับแม่ย่าไปเที่ยวเมืองไทย บ่ไปส่งลาวจักเทื่อ ข้อยละอีตน พ่อปู่กับแม่ย่า พ่อปู่แม่ย่าฮ้าง ผัวบ่ไปส่งหลายก็จับรถก็ไปเลย ขับบ่เป็นเลย ก็เป็นตั้งแต่มื้อนั้นมาเลย ขับรถนะ
เด้ ข้อยช่วยสิเป็นข้อยก็ได้ แม้แต่เฮียนรถถีบก็ยังหัวเข่าปวด
เป็นย้อนความสูนความโมโหของเจ้าของ เป็นซ้ำ คือว่าละคนเฮาคันมันสิตั้งใจเฮ็ดหยังมันก็ได้เบิดเนาะ
ต้องใจกล้า ถ้าใจบ่กล้าแล้วหยังก็บ่เป็น
ถ้าใจย้านก็บ่เป็นว่ะ
ถ้าใจย้านก็บ่เป็น เป็นบ่เป็นเฮาก็ต้องลอง ข้อยยังอยากลองรถใหญ่เดี๋ยวนี้ ผัวข้อยบ่สอน
มันยากเลย
ขับมันบ่ยากหรอกเขาเจ้า ยากโคตร มาเนี่ยสาว
มาเด้อ
สาวป๋อง
มาเด้อไอ้ป๋องเด้อ พี่มาร์ติน
มื้ออื่นเจอกันพี่มาร์ติน
อ้น อ้นเมืองลาว อ้นน้องสาวเพิ่นนี่เด้อ อย่าเข้าใจผิด อ้นสุคนล่ะ อ้นแฟนคลับข่อยล่ะ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งชื่ออ้นกะ
ผู้นั้นล่ะติ
มาโลด ผู้ใดก็ได้เนาะ ฝากกดติดตามเด้อ
เปลี่ยนชื่อช่องใหม่จ้ะ เพราะว่าอัน พี่น้องเพิ่นไปค้นหาแล้ว มันซ้ำช่องกัน มันเลยหายาก พอดีอันแฟนคลับข่อยบอกว่าเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ซะ เลยเป็นอันน้องจูเลอร์พาแซบจ้ะ แม่น้องจูเลอร์พาแซบ ก็แซบอีหลีจ้ะ แซบสุคาบ แซบคักแซบแน่
แม่น เมื่อวานก็เบิดนะเฮา
เมื่อวานตำบักหุ่งก็เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จคักเสร็จแน่เนาะ เบิดค่ะ
เบิดเลยเบิด
ถ้าฟังสถานการณ์อยู่ ไผสิว่าโทรมาหาไผก่อน ว่าข่อยเจ็บท้องจังซี้นะ บ่เจ็บจ้ะ แต่ว่าหากเข้าห้องน้ำดุซื่อๆ ธรรมดาเนาะ เฮาบ่ได้กินข้าวเนาะ เฮากินส้มโลด
แม่น
น้ำผลไม้จ้ะ น้ำหมากไม้
อ๋อ มีกุ้งมันลอยอองลองแรงใส่เนาะ ขนาดเนาะ
คลิปหน้า คลิปหน้า สิลอยมาหาเพิ่นอยู่ รู้อยู่ดอก กินข้าวแล้วก็เมือ กินข้าวอยู่หั่น ลูกกับผัวก็กินบ่คือเฮา เฮาเพิ่นมากินแนวเหม็นๆ นั่งกินผู้เดียวบัดจักจั่งใดเนาะ หาหมู่กิน แซ่บบ่เมื่อคืน
กว่า
กินข้าวให้ไอ้ปองแซ่บอะ
โอ้ย แซ่บ กินข้าวได้สิบ่แซ่บนะ กินข้าว
กินน้ำเดือดแซ่บมากๆ
สาวๆ ผู้เพิ่นมาเพิ่นถามลูกสาวเขาว่า มาม่าเฮ็ดหยังอยู่ บ่ได้เฮ็ดหยัง กินแต่ข้าว
ลูกก็ตอบเนาะ จะไม่เห็นแม่กินแต่ข้าวเนาะ
เฮ็ดแต่ข้าว หมู่มักเอาน้ำซัวใส่เนาะ
มักสุด
เอาข้าวปุ้นลอยลงนี่เลยรู้นะ ครับ
เอาจะบอกไม่ลอยลงให้
ลอยลงรถ
เพิ่นฮะ สูตรเพิ่น สูตรเพิ่น
แม่นตัวข้าวปุ้น
เพิ่นมีสูตรเด็ดดอก
แซ่บไหม
แซ่บมันแหละ พี่น้องเอ้ย แม่บักจุนฟ้าแซ่บละ คนมากินเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันกินหยังก็แซ่บเด้ อีหลี ตรงๆ
แพ้เอเชีย ลมกับปลาแดกข้าวต้มแล้วก็บ่มีเนาะ
เพิ่นสิสั่งมาขายอยู่ตัว
มันบ่ ร้านลมมันบ่
หากินปลาแดกยากเลยจ้ะเดี๋ยวนี้ ปลาแดกต้มแซ่บๆเนาะ
เนาะ
ปลาแดกใส่แกงใส่หยังเฮาก็พอมีอยู่ แต่ปลาแดกใส่ตำบักหุ่งนี่หายากอยู่
แซ่บหลาย
แซ่บจ้ะ
ยอด เจอกันเด้อพี่มากินมื้ออื่นน่ะ
พี่มาตินมื้ออื่นเจอกันแล้วเนาะ มีบักหุ่งน้อยส่ำกำปั้นแมวนี่ล่ะ
ได้ยินหน้ามันละ เดี๋ยวซื้อหรอวะ
ทำไมวะ
มันมีหลาย
มันมีบักหุ่งกลมๆ เขาย่านมันขมไหม
ขมอีหลีดอก
เขาก็เลยเอาอันบักหุ่งยาวมาแล้วมันมีหมากน้อย
เอาตำตื่มกันดูเสีย ก็หลายแนวกินอยู่
มีหมากน้อยแล้วก็มีหมากเดียวอีกเด้ มันมีสิทธิ์เลือก
ปะกองคาวเดียวเฮ้ย เกือบเสร็จจริงตอบ
เกือบเบิดเนาะ แซ่บแซ่บเกือบเบิด เกือบเบิดเด้อ บ่ต้องห่วงเลย ของเสื่อม ว่าแต่ตำหยังเฮ็ดหยัง บ่ให้เหลือจักเทื่อเนาะ
อืม
เอาไหมเฮ้ย เสร็จนะ บอกให้เอาลงเลย
ก็เอาไว้
ควรน่ะ
แล้ว
แซ่บแซ่บ
เบิดเลยเด้อเฮ้ย
พี่น้องเอ้ย เบิดอีหลีเด้อนี่
เบิด โอ้ย มันแซ่บ
ฝากติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่น้องจูเลอพาแซ่บหน่อยเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย